สนุกค่ะ
สนุกดี
ผู้สอนดีค่ะ
เพื่อนเยอะค่ะ
ก็เป็นกันเองหมดเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็น่ารักทุกคน
ดีมากครับผม
โคตรดีนะครับ
วันนี้นะคะเราจะไปสัมภาษณ์นักเรียนของเรากันนะคะ ก็คือเป็นนักเรียนที่เรียนคอร์สเรียนของโรงเรียนของเรา ความสวยความงามครบจบที่เดียวไปเริ่มขออนุญาตพี่ๆเขาไปก่อนแล้วว่าขออนุญาตมาลงเพจนะคะ
นะคะ เราจะไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
คุณครูที่สอนก็ให้ความรู้แน่นมากๆเลยค่ะ แรกเรียนเล็บค่ะ รอบนี้มาเรียนสักคิ้วสักปากค่ะ
คิ้วค่ะ ต่อขนตาแล้วก็มีผมชายค่ะ ให้สาระที่แบบว่าทุกครั้งที่ลงหุ่นได้ความรู้หมดเปลือกค่ะ
เริ่มเรียนทำเล็บค่ะพอเป็นกันเองสนุกดี สอนรู้เรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สักคิ้วสักปากตัดผมชายแล้วก็ทำเล็บค่ะ ก็ดีนะคะครูก็สอนดีค่ะ
สนุกดีค่ะครูนี้ก็สอนดี เพื่อนเยอะค่ะ เพราะว่าแบบว่ามันก็มีคนจบแล้วก็มาใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อสมาร์ทค่ะมีคอร์ส
เท้าไทยน้ำมันแล้วก็ต่อด้วยหินร้อนสปอร์ตแล้วก็สปาตัวค่ะ
ค่ะเรียนเพื่อที่จะเตรียมตัวไปต่างประเทศค่ะ
อ๋อ เป็น go inter ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณครูไม่ว่าจะเป็นครูคนไหนก็แล้วแต่ค่ะที่เคยเรียนมาก็เป็นกันเองหมดเลยค่ะแล้วก็เพื่อนๆก็น่ารักทุกคนค่ะ
เรียนคอร์สไทยเท้าแล้วก็น้ำมันนะคะคุณครูสอนให้ดีมากทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริง
อะไรล่ะคะ
ไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ
go inter อีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชื่ออามีครับผม
อ่าความรู้สึกในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากครับผมเอ่อคุณครูก็ดีมากเก่ง
เรียนได้กี่วันนะคะ
ประมาณสามอาทิตย์ครับ
ความรู้สึกเวลามาเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีครับ สนุกดีครับ
อยากเชิญชวนทุกคนนะครับที่อยากจะมีวิชาติดมือนะครับให้มาเรียนที่นี่นะครับเพราะที่นี่สอนนักเรียนให้มีอาชีพเพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตและมีอาชีพที่จะดำรงชีวิตเลี้ยงครอบครัวได้นะครับถ้าสนใจก็มาติดต่อที่โรงเรียนได้เลยนะครับที่เพจนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ